สวัสดีครับ ก็ วันนี้ เทรดไปแล้วคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับ พอร์ตแตก ก็มีการวางแผนแล้วก็ เป็นความ ผิดพลาดของตัวเองที่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับผมก็ มี การเข้าออเดอร์ที่ มั่วนะครับผม คุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วพอร์ตแตกนะครับสิ่งที่กราฟมันเฉลยออกมา ผมก็เทรดในกรอบนะครับผมก็ เทรดในกรอบเหมือนกันแล้วก็พอเข้ามา อยู่ใน ใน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 กรอบราคาตรงเนี้ยนะ ผมเข้า sell เข้า buy จุดนี้ เข้า buy ราคาวิ่งลงทำให้ผมหัวร้อน แล้วก็ ผมมาเปิด sell จุดนี้ แล้วก็วิ่งมา วิ่งลงมาเสร็จปุ๊บ อ่าก็ขึ้นไปแล้วก็ วิ่งลงมา แล้วก็ ผมมาเปิดไม้ sell จุดนี้ แล้วก็ออกหลอดเยอะด้วยนะ เอส แอล มันแถวนี้แหละ แล้วก็ราคาก็วิ่งลงเสร็จปุ๊บก็คิดว่า อ่า จุดนี้ จุดสุดท้ายแหละจุดล่าสุด สุดท้ายมันอยู่ท้ายกรอบนะมันอยู่ตรงแนวรับพอดี สังเกตดูใน time frame สิบห้าเพราะตรงนี้เป็นกรอบสีฟ้า แล้วทีเนี้ยผมก็นึกว่ามันหลุดกรอบผมก็เลยกะว่าจะเปิด sell ลงไป อ่ะ จุดนี้มัน ตรงนี้ผมกะว่ามันจะต้องมา retest มันขึ้นมา retest ตรงนี้ แล้วก็วิ่งลงความหมายของผม แต่ว่ามันอยู่แนวรับก็คือตรงกรอบราคาพอดี วันนี้ การทำให้ ในสิ่งที่ ได้เรียนรู้สำหรับพอร์ตแตกวันนี้นะครับก็คือ เวลาเทรดอยู่ในกรอบเนี่ย เราโฟกัสอยู่ในกรอบใน time frame สิบห้านาทีนะ เนี่ยกรอบเนี่ยกรอบสีน้ำเงินเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นสีอื่นก่อนมันไม่ชัดเท่าไหร่ เป็นสีเหลืองเนาะ ก็ วันนี้ พอร์ตก็แตกไปอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็ ยังคุมอารมณ์ ยังไงอ่ะก็คือว่าทำใจอ่ะเหมือนอกหักอ่ะตอนนี้ผมเหมือนอกหักแล้วผมควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วก็ อ่ารู้สึก นอยๆนะกับสิ่งที่เรียนรู้มาแล้วมัน ผมขับรถด้วยนะตอนนี้ผมก็อยู่บนรถนะแต่ว่ามัน มันเป็นเงินเล็กๆน้อยๆเป็นพอร์ตเล็กๆน้อยๆแต่มันทำให้ผม ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วก็พอร์ตผมแตกเนี่ยมันเสียความรู้สึกอ่าโอเคนะครับ ก็สิ่งที่ผมได้วันเนี้ยที่ผมได้ซื้อวันเนี้ย ซื้อความรู้วันนี้ก็คือเวลามันอยู่ในกรอบแล้วมันขึ้นไป retest ไม่ผ่านเนี่ยมันขึ้นไปแล้วมันยืนไม่ได้มันลงมาเสร็จปุ๊บ มันลงมาเสร็จปุ๊บเห็นอะไรเอ่ยเพราะเราจะเล่นหน้า sell เราต้องเล่นหน้า sell เพราะว่า มันอยู่อ่ามันลงมาปิด ภายในกรอบเราต้องเล่นหน้า sell อ่าเล่นหน้า sell ง่ายๆเลยนะครับโอ้โหตอนกราฟเฉลยนี่ง่ายๆแต่พอตอนเทรดจริงควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นแนวต้าแนวรับ ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นสี อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันเอาเป็นทึบแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะอัดคลิปไว้นะครับผม ก็ตรงนี้เป็นแนวรับ อ่ะแล้วก็รอมา retest เสร็จปุ๊บก็ออกไม้ sell จบ ลงไปถ้าไม่ได้ยังยังไม่ได้ออเดอร์ก็คือตรงนี้เป็นแนวรับ เสร็จปุ๊บก็ออกไม้ sell ออกไม้ sell จุดนี้อ่า ก็ลงไป test ไม่ผ่านก็ลงไป จุดนี้ ออกไม้ sell test ไม่ผ่านก็ลงไป อ่าโอเคพอจุดนี้ออกไม้ sell ปุ๊บ test ผ่านแล้วก็ไม่ผ่านเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ สรุปแล้วมันก็คือ มันมายืนได้ แล้วมันก็ขึ้นไปต่อ อ่ะ เนี่ยมันก็ขึ้นไปต่อเสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็มองเป็นเทรนขาขึ้น พอเป็นเทรนขาขึ้น ตรงนี้ก็คือแนวรับ เราก็สามารถที่จะ ถ้าไม่มั่นใจนะถ้าไม่มั่นใจตรงนี้อาจจะหลุดได้เราก็รอให้ เขาขึ้นมาก่อน ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ขึ้นมาเสร็จ แล้ว อ่าขึ้นมาเสร็จแล้วก็ ทิ้งตัวลงไปทิ้งตัวลงไปเสร็จ test แนวรับเก่าแล้วก็เด้งขึ้น แบบเนี้ย มันมันง่ายมากเลยมันมันง่ายสุดๆแต่ว่า พอเทรดจริงมันยาก ไม่รู้เป็นไงนะครับผมก็วันนี้ดีนะที่พอร์ตผมแตกแล้วผมได้ ได้เรียนรู้การเบรกกรอบเล็กๆในในทานในกรอบเล็กๆของกรอบสิบห้านาทีของผมก็คือ เบรกแล้วรอเข้า test เนาะ เป็นการซื้อความรู้นะถ้าเวลาพอร์ตแตกแล้วเราต้องนี่นะเบรกแล้ว เบรกแล้ว test อ่ะขีดไว้เลย break test ลง อ่ะ break test ลงแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ อันนี้ยังไม่ได้เบรกเนาะ ก็อันนี้รอเขาเบรกขึ้นแล้วเขา test แล้วก็ขึ้นนะครับผม ก็ วันนี้ผมก็ได้ซื้อความรู้อีกแล้วนะครับผม ไม่เป็นไรครับ พอร์ตแตกเดี๋ยวเราทำใจแล้วก็ ฝึกฝนต่อนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ